ขอกราบสวัสดีนะครับผม กระผมเซียนโป้นะครับผม วันนี้ได้มีโอกาสนะครับผม มาชมข้าวโพดของน้าหลังบ้านนะครับผม งามพอได้อยู่นะครับผม แปลงนี้ กระผมเซียนโป้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ในช่องหาทำไปเรื่อยๆ นะครับผม โดยกระผมเซียนโป้เองนะครับผม ขอฝากผลงานอันน้อยนิดและช่องอันน้อยนิดของกระผมเซียนโป้ด้วยนะครับผม นี่นะครับผม กำลังออกฝักแล้วครับผม งามอยู่นะครับผม กับผมเซียนโป้ไม่มีอะไรมากนะครับผม วันนี้พามาชมไร่ข้าวโพดนะครับผม ยามเย็นๆ นะครับผม ของน้าหลังบ้านนะครับผม นี่นะครับผม ความงามของข้าวโพด สวยครับผม แปลงนี้สวยครับผม สวยจัดครับผมแปลงนี้ กระผมเซียนโป้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม วันนี้มาชมไร่ข้าวโพด งามจริงๆ นะครับผม แปลงนี้งามจริงๆ นี่นะครับผม ไปเรื่อยๆ ครับผม ไปเรื่อยๆ นี่แหละครับผม ชีวิตคนจนๆ คนหนึ่งในชนบทนะครับผม ของกระผมเซียนโป้เอง ขอแค่พออยู่พอกิน แค่นี้ชีวิตก็พอเพียงและเพียงพอนะครับผม ผมเซียนโป้ไม่มีอะไรมากนะครับผม มาชมไร่ข้าวโพดของน้านะครับผม วันนี้พร้อมกับบรรยากาศยามเย็นๆ นะครับผม นี่นะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายรอบไร่ให้ดูนะครับผม นี่นะครับผม รอบไร่ ยามเย็นๆ นะครับผม สวยหรูเหมือนกัน กลางป่าข้าวโพด นี่นะครับผม กับผมเซียนโป้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็ขอยังไงก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับผม และช่องอันน้อยนิดของกระผมเซียนโป้นะครับผม ในช่องเซียนโป้หาทำไปเรื่อยๆ นะครับผม ก็พอดีจะถ่ายชมไร่ข้าวโพดบ้าง เก็บสะเดาบ้าง งมหอยบ้าง หาปลาบ้าง อะไรก็ประมาณนี้นะครับผม หาอยู่หากินนะครับผม ในวิถีชนบทนะครับผม หรือเรียกสั้นๆ ว่าบ้านนอกคอกนานะครับผม แต่ขอแค่มีกินไปวันๆ ก็โอเคแล้วนะครับผม ยังไงก็ผมเซียนโป้ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ไร่งามๆ นะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ